ถ้าเกิดพูดถึงสุดยอดซูเปอร์สตาร์ของแต่ละวงการ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าบาสเกตบอลนี่ต้องมีตอนนี้ต้องเลบรอนเจมส์
อืม
ถ้าฟุตบอลนี่ไม่เลโอเนลเมสซี่ก็ต้องเป็นคริสเตียโนโรนัลโด
ครับ
ถ้าเป็นนักพากย์กีฬาก็ต้องเป็นพี่บิ๊กจ๊ะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
ของเรา ผมฟันธงไปแล้วนะฮะแต่ฟุตซอลจะเป็นใครฟุตซอลเทพที่เก่งที่สุดแล้วก็บอกเก่งถึงขนาดไม่ต้องชนะ
ครับ ครับ
แต่ว่าบุคคลทั่วโลกต่างยกย่องต้องคนนี้ครับ
อืม
อเลซานโดร โรซาวิเอราหรือว่าเรียกกันสั้นๆว่าฟาวกาวเทพแห่งฟุตซอลของบราซิลครับเบอร์ 12 คนนี้แหละครับพาบราซิลคว้าแชมป์ฟุตซอลโลก 2 สมัยและดูช็อตเด็ดเลี้ยงลูกลีลายิงประตูสุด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 จริงๆ ฟาลกาวนี่รับใช้ชาติมา 18 ปีนะครับติดทีมชาติ 201 นัดซัดไป 339 ลูกส่วนในระดับสโมสรนี่เล่น 697 นัดจัดไปอีก 932 ลูกเท่ากับว่าเล่นไปทั้งหมดเนี่ย 898 นัดซัดไป 1,271 ประตูคือยิงมากกว่าจำนวนนัดที่ลงเล่นอีกนะครับหรือว่าทุกนัดที่ลงซัดเฉลี่ยเกือบลูกครึ่งเลยทีเดียวโดยฟาลกาวบอกว่าหลังจากจบฟุตซอลชิงแชมป์โลกครั้งนี้ที่โคลัมเบียเขาในวัย 39 จะประกาศเลิกเล่นนะครับซึ่งบราซิลเองเนี่ยเป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าแชมป์เก่าไปไม่ถึงดวงดาวครับในรอบ 16 ทีมสุดท้ายแพ้อิหร่านนะครับจบตำนานฟาลกาวแบบเศร้าๆแต่ดูคุณผู้ชมครับความยิ่งใหญ่ของคนมันไม่ได้วัดจากการเป็นแชมป์มันวัดจากตั้งแต่วันแรกที่เริ่มเล่นจนถึงวันนี้คุณได้ทำอะไรให้กับวงการบ้างดูครับขนาดคู่แข่งทีมชาติอิหร่านนี่ยังขอมาสดุดีแล้วคุณผู้ชมไม่ค่อยเห็นแบบนี้นะครับดูครับโอ้โห นักเตะอิหร่านทั้งทีมครับมาให้เกียรติโยนฟาวกาวซึ่งเป็นผู้เล่นฝั่งตรงกันข้ามเนี่ยนะ นี่แหละครับกีฬามันต้องแบบนี้ นี่ขนาดแพ้นะเนี่ย
อืม ก็คือมองได้สองด้านนะ
ครับผม
มองในแง่หนึ่งก็นักเตะของอิหร่านเนี่ยก็ให้เกียรติฟาลเกาอย่างสุดๆมองแง่คืออารมณ์ดีอยู่ไง
ใช่ ครับผม
เพิ่งจะเคลียร์นี่จริงๆนะเพิ่งจะเคลียร์บราซิลตกรอบไปพวกเขาก็อารมณ์ดีเพราะฉะนั้นทำอะไรมันก็ดูแบบเพลินๆไปหมดอ่ะ
<laughs> ใช่คือเพิ่ง นะมันดีไปหมดเลยนะครับ
มันก็ประจวบเหมาะมาลงตัวเหมือนเป็นการให้เกียรติฟาลเกาแบบสุดๆด้วย